คุณดูเวียดนามดิ เวียดนามอ่ะคนเขมรไปลุกที่เขาอ่ะเขาซื้อเขมรเนี่ยมันขายแผ่นดินกิน คนเวียดนามมันก็มาซื้อตามแนวฝั่งมันมาสร้างศาลเจ้ามันมาอยู่กินกันในเขมรไอ้คนเขมรมันที่โดนไล่ไม่มีที่จะอยู่อ่ะ ไอ้ของผู้นั้นเตโชนั่นน่ะแม่งก็จะไปลื้อเขาจะไปเอาอะไรเขาเขมรเวียดนามแม่งเอาเหล็กไล่ฟาดเลยเหี้ยและตำรวจเขมรแม่งก็เข้าข้างเวียดนามด้วยเพราะอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ ไปตัวนั้นประโอนนะประโอนนะ ตีคนเขมรอีกไอ้เหี้ย คุณจะไปเอาอะไรกับประเทศนี้ จริงไหมครับก็แผ่นดินแม่งไม่มีจะอยู่คุณรู้ไหมคลองฟูนันเตโชเนี่ยแม่งไล่ไปเกือบ2 ล้านคนนะ คลองนั้นตรงนั้นใหญ่โตมากเลยนะแล้วทุกวันนี้แม่งก็ไปปล่อยตามหน้าแนวชายแดนไปปล่อยอยู่ตรงนั้นนะ แล้วแม่งก็มาลุกที่เราอยู่ตรงเนี้ย นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาแล้วครับ นะฮะจริงนะ และนอกจากนั้นนะไอ้ตรงนครวัดอะเกือบซวยไปด้วย ไอ้ฮุนเซนเตรียมขายที่ให้ฝรั่งมังค่าหมดแล้วจะทำซ่องบ้างทำบ่อนบ้างเปิดสนามกอล์ฟทำเป็นคลับเฮาส์ ทำเป็นโรงแรมคอนโดมิเนียมหรูไอ้เหี้ยดีนะไอ้สัตว์ยูเนสโกแม่งรู้ข่าวแม่งเลยเตือนไอ้ฮุนเซนบอกมึงเปิดเมื่อไหร่กูยกเลิกมรดกโลกเลยมึงไม่มีเงินแดกนะทีเนี้ย ไอ้คนแถวนั้นแม่งโอ้โหใจหายใจคว่ำเลยเหี้ยกะว่าโดนไล่ไปอยู่ป่าแล้วไอ้สัตว์เลยกำลังขายของอยู่เลยแล้วไม่ได้ขายใครขายกันเอง เดินหิ้วของไปห้างข้างๆบ้านฮัลโหลวันนี้เรามาแลกของกินกันไหมมันต่างฝ่ายต่างขายกันไม่ได้แต่ที่มันอยู่ได้เพราะมันมีบ้านอยู่กันตรงนั้น จริงไหมครับเขมรมันขายแผ่นดินแดกกันหมดแล้ววันนี้คุณรู้ว่าแผนการของไอ้ฮุนเซนมันคิดยังไง แผนการของไอ้ฮุนเซนวันนี้มันไปไม่รอดแล้ว มันต้องการสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นภายในเขมร แล้วมันหาเป้าใครทะเลาะไม่ได้แม่งก็มาทะเลาะกับไทยหวังให้ไทยเนี่ยเข้ามากระทืบ และมันจะสร้างความวุ่นวายอยู่นั้นเพื่อให้นานาชาติมาช่วยมัน มันจะกลายเป็นเหยื่อผู้น่าสงสารมันต้องการทำให้คนลืมเรื่องสแกมเมอร์ มันต้องการทำอยู่แค่นี้เอง แต่ทีนี้ใครเราจะเดินเข้าแผนมันนะ จริงไหมเพราะวันนี้เวียดนามประกาศแล้วอินโดนีเซียเตรียมแล้ว อินโดนีเซียเตรียมแล้วเพราะว่าเขาจับได้ว่ามีคนอินโดนีเซียกว่า200คน ถูกจับนะถูกค้ามนุษย์ไปอยู่ในแก๊งไอ้ call center กว่า200คนเขารู้กันหมดแล้วตอนนี้อินโดเตรียมเอากำลังรบพิเศษเข้ามาทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นลาวนี่จริงๆไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเขาเลยนะ แต่กูได้ข่าวว่าลาวแม่งก็กำลังจะเข้ามาเหมือนกัน <laughs> ลาวแค้นอะไรนักหนากับเขมรเหรอมีไหนใครเป็นคนสปป.ลาวนี่อธิบายให้ฟังหน่อยนะ เพราะได้ข่าวว่าไงครับได้ข่าวว่า ไม่มีคนลาวนะแต่ลาวจะเข้ามาด้วย <laughs> จะมาเที่ยวใช่ไหมล่ะเที่ยวก็ห้ามพกปืนมานะห้ามแต่งเครื่องแบบมานะครับปล่อยให้เวียดนามเขากลับเข้ามา และผมบอกให้เลยนะในภูมิภาคนี้นะถ้าจะเล่นบทโหดนะหนึ่งเลยนะอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่โหดสุดโหดยิ่งกว่าเวียดนามอีก นี่เผลอๆถ้าอินโดนีเซียเข้าเขมรมาแล้วเจอตำรวจเจอทหารเขมรจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วแม่งตบคว่ำเลยนะไอ้เหี้ย แม่งคุยภาษาเหี้ยอะไรคุยไม่รู้เรื่อง จริงไหมไอ้เขมรก็บอกว่ามึงก็คุยกับกูไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะมึงคุยภาษาเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่รู้เรื่องทีนี้มึงไอ้คนใบ้มีงานทำละไอ้สัตว์มานั่งแปลภาษา เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วทหารก็นั่งเนี่ยอ๋อมันคุยงี้เหรออ๋ออ่ะไม่ได้ไม่ได้บอก no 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 ไม่ได้ไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย วันนี้เขมรถูกล้อมไว้หมดแล้ว และไอ้ฮุนเซนนี่นะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งวิ่งเข้าไปหาอเมริกา คือต้องการเข้าไปมอบตัวที่อเมริกา หอบหลักฐานทุกชิ้นที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองมาเลเซียนักการเมืองของไทยนักการเมืองของลาวหรือนักการเมืองคนไหนหรือคนมีสี ตอนนี้ฮุนเซนเขาเอาใส่ลังเรียบร้อยแล้วรอบรรจุแพ็คอย่างดีและเดี๋ยวจะไปมอบด้วยตัวเองเลย ฮุนเซนไปแน่ครับไปพบโดนัลด์ทรัมป์แน่แล้วทรัมป์ก็บอกว่า <laughs> ไอ้เหี้ย เสร็จกู งานนี้เสร็จกูและทรัมป์ก็กรรโชกได้ต่ออีกสบายเลย เห็นความโง่ของไอ้ฮุนเซนหรือยัง เห็นแล้วหรือยังว่าไอ้ฮุนเซนโง่ขนาดไหนแล้วบอกว่าฮุนเซนเป็นนักรบวัย17 ปีผ่านสมรภูมิรบผ่านสนามรบมาเยอะอย่างแบบชนิดที่เรียกว่านั้นพวกเราไปยกย่องมันเองไอ้ควย ไปยกย่องกันมันเองเดี๋ยวกูลืมแล้วเนี่ย ไม่ค่อยดังนะวันนี้ติ๊งๆไม่ค่อยดังนะ พักแดกน้ำก่อน นะครับ ใช่ไหม จริงหรือเปล่า เราไปยกย่องมันเองไอ้เฮียฮุนเซนมันไม่ได้ไปรบกับใคร ไอ้ฮุนเซนมันยิงอย่างเดียวคืออะไรฮะคือไอ้กลุ่มไอ้พรพจน์เนี่ยจับใครมาได้ไอ้ฮุนเซนก็บอกไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น นั่งอย่าชิดกันออกหน่อยออกมาหน่อยเดี๋ยวร้อน เพื่อนโอนตรนกระอัมโปเต มันบอกว่าไอ้หลุมข้างหลังเนี่ยเอาไว้ปลูกผักเหรอไอ้ฮุนเซนบอกโกนกระพ่อมตาย ก็บอกเอากระพอตายแล้วบอกไม่กูด่ามึง หมายความว่าไอ้หลุมข้างหลังมึงมึงนั่งตรงหลุมเนี่ย เวลามึงล่วงลงไปแล้วก็จะได้ไม่เหนื่อยพวกเราไงพอถึงเวลาปุ๊บไอ้ฮุนเซนสะบัดธงแดงลงปุ๊บไอ้พวกนั้นยิงทิ้งหมด คนอย่างนายฮุนเซนฆ่าคนมาเยอะแล้วขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ คนอย่างนายฮุนเซนฆ่าคนมาเยอะแล้ว มันมีเหรอจะสถานเรื่องพวกนี้ ล่าสุดส่งทหารตัวเองไปตายตั้งกี่พันคนนะ ไปตายตั้งกี่พันคน เฉพาะ BSQ นี่ต้องตั้งกองร้อยใหม่เปิดรับสมัครใหม่เลย ผมจะบอกฮุนเซนไว้นะ ผู้นำทรราชแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ตายเนี่ยคนใกล้ตัวทั้งนั้น แล้วกูบอกได้เลยนะไอ้ BSQ ของพวกมึงเนี่ยมันจะต้องมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจ้องจะล่อมึงอยู่เนี่ย แล้ววันนี้มึงเงินเดือนจะจ่ายเขายังไง วันนี้ขอบคุณนะครับอ้าวไม่อ๋อกูตกใจกูคิดว่ามีคนโดเนทมาไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็หันไปมองเลยเพราะกูไวมากไงเรื่องพวกนี้กูต้องไว นะครับจริงไหมฮะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นายฮุนเซนเองเนี่ยผมบอกให้เลยนะครับเดินเกมผิดคิดว่าตัวเองทำถูกและสุดท้ายเมื่อมันแก้ปัญหาไม่ได้ไอ้ฮุนเซนก็เลยใช้วิธีอะไรครับสลิ่มรวมมิตรคือกูกวนส้นตีนแม่งหมดเลยทีนี้แล้วก็หวังว่าให้โลกมาจับตามองเรื่องของอะไรฮะเรื่องปัญหาแนวชายแดน วิธีการทำมาหากินของไอ้ฮุนเซนเป็นแบบนี้ในประเทศเขมรเองไม่มี โรงงานก็จะปิดคนก็ตกงานนับล้านคน แล้วทีนี้คนก็เดินขบวนอย่างเมื่อวานก่อนเนี่ยเห็นไหมถนนหมายเลข2อ่ะคนเดินขบวนตั้ง 3,000 กว่าคนแล้ววันนี้ธนาคารปรินแบงก์เป็นไงครับเจ๊ง มีคนนึงมาบอกกับผมนะเขาบอกว่าป๋ามึงมั่วไปหรือเปล่าว่า ธนาคารปรินแบงก์มันธนาคารใหญ่นะมันจะเจ๊งได้ไงก็บอกอ๋อไอ้เหี้ยมึงไปฝากได้แต่ถอนไม่ออกมึงว่าเจ๊งไหมล่ะ คือมีระบบดูดเงินไงเขามีซอฟต์แวร์ตัวพิเศษดูดเงินได้แล้วตอนหลังนี่นะครับช่วงท้ายๆรายการเนี่ยช่วงที่เกาหลีก่อนเข้าเนี่ยคุณรู้ว่ารัฐบาลของฮุนมันเนตเนี่ยนะครับมีประกาศให้ร้านค้าทุกร้านต้องติด QR code และต้องไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารปรินแบงค์ และให้ทุกคนสแกนเข้าไปตรงนั้น แม่งบังคับหมดธนาคารอื่นแม่งเงียบผีหลอกเลยทีนี้ ดีที่ไม่เจ๊งไปด้วยนะธนาคารอื่นผีหลอกเลยปรินแบงค์ไม่มีคนอยู่ในแบงค์แต่เงินแม่งเข้าปุ๊บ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 สุดท้าย ไอ้เหี้ยกะโกยแล้วหนีไง เจออะไรฮะเจอลุงแซมแม่งบอกกูยึด จบเลย กูยึดและไอ้คนสนิทของไอ้เจ้าของแบงค์เนี่ยนะชื่ออะไรวะพวกเราจำชื่อได้ไหม กูจำชื่อไม่ได้เหี้ย เอาเป็นว่า CEO แบงค์ปรินแบงค์เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยโดนทางการอังกฤษออกหมายจับและโดนทางการสหรัฐออกหมายแดงเรียบร้อยแล้ว หนีไปไหนไม่พ้นแล้วผมก็ยังเชื่อว่าอยู่ในประเทศอังกฤษนะไอ้ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนสนิท ออกยากูเป็นไงเดือดร้อนเลยทีนี้มึงใหญ่ได้มึงใหญ่ในเขมรออกยาถ้ามันอยู่บ้านกูก็หมาตัวนึงอะ มึงออกยาใหญ่ในเขมรก็จริงแต่พอมาอยู่ไทยแลนเดอร์กูก็เป็นหมา ไม่มีละบ้านกูออกยงออกยาบ้านกูมีแต่เสพยาไอสัตว์มึงไม่เชื่อมึงถามเอิญวัดใหญ่ดูดิ เอิญวัดใหญ่เดี๋ยวนี้เขากลับตัวกลับใจแล้วเขาเป็นคนที่เขาเป็นอะไรฮะเป็นอินฟูไปแล้วจริงไหม เฉินจื้อใช่ไหมขอบคุณมากนะครับไอเฉินจื้อ เรียบร้อยเลยและเฉินจื้อตอนนี้ก็อยู่เขมรแบบอยู่อย่างหวาดระแวง ไม่กล้าปรากฏตัวเลยเงียบกิ๊บเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดโดนจับได้ไอ้เฉินจื้อมันจะมีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่งยอมมอบตัวแล้วไปกับไอ้ฮุนเซนไปพาไปที่สหรัฐสองมึงก็หาที่ลงแถวๆนี้ จะลงตรงไหนบ้างล่ะเอาลึกตื้นหนาบางก็บอกจะมีโลงใส่ไหมถ้ามีโลงใส่ก็ขอ 50,000 ดอลลาร์เดี๋ยวกูซื้อโลงให้ใส่ เฉินจื้อตายแน่ครับ แล้วพอเฉินจื้อตาย เขมรก็ออกข่าวว่าเฉินจื้อทนแรงกดดันไม่ไหวก็ยิงตัวเองตายจริงๆแม่งถูกจับกดอยู่ตรงเนี้ยยิงใช่ไหมเขมรมันพร้อมฆ่าหมดไม่ว่ามึงจะมีบุญคุณกับมันมากน้อยขนาดไหน มันพร้อมที่จะฆ่าทุกคนทิ้งหมดเพื่อตัวมันรอดแต่เกมนี้ผมบอกว่าเขมรไม่รอดและคุณดูต่อไปถ้าเกิดเปิดศึกกับไทยเขมรยิ่งจะหนักกว่าเดิม เพราะคนทั้งหลายทั้งปวงเขาจะถือโอกาสมาลุมแดกเลยทีนี้ ถือโอกาสมาลุมแดกเลยคุณดูจีนตอนนี้เงียบไปแล้วนะ สังเกตดีๆนะครับพี่โปเต้ขอบคุณนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ คุณดูจีนตอนนี้เงียบไปแล้วนะ ที่เงียบไปเพราะว่าเขากำลังจะผลัดแผ่นดินใหม่ วันนี้ถามว่าสีหมุนีนอนหลับไหม เปิดเพลงเต้นบัลเล่กันอยู่หรือเปล่า แดกข้าวลงกันไหม วันนี้แดกข้าวไม่ลง เพราะวิธีการของจีนก็จะทำเหมือนเดิม หมายความว่าเมื่อเขาคุยขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาเต็มจำนวนนะครับขอบคุณมากนะครับพวกเราต้องขยันขยันโดกันหน่อยนะ <laughs> นะครับ เพราะว่าจีนเขาไปคุยกับจักราวุธซึ่งเป็นหลานชายและเป็นหลานชายของนายศรีหนุ เป็นหัวหน้าพรรคพุนซิมเป็กซึ่งพรรคพุนซิมเป็กก็เป็นของศรีหนุ และถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุณรู้ว่าถ้าเกิดมีการรัฐประหารและผมได้กลิ่นตุๆว่าจะมีการทำรัฐประหารกันเร็วๆนี้ด้วย คุณสังเกตดีๆสองพ่อลูกตระกูลเตียเนี่ย ตอนนี้ปิดปากเงียบหายหัวไปเลย ไม่มีข่าวอีกเลย มีข่าวครั้งสุดท้ายก็คืออะไรครับ นะฮะ นะก็ตอนนี้แผนลับจีนอะไรวะ แผนลับจีนเตรียมส่ง MPS เข้าไป ก็ที่ผมบอก Military Police Special <laughs> กูเก่งไหม กูเก่งไหม MPS Military Police Special ก็คือสารวัตรทหารนั่นแหละ ถ้าบ้านเราก็ MP ไง Military Police พี่ยุทธนาขอบคุณพี่โยโย่นะครับขอบคุณนะฮะ